การอยู่ที่บ้านมันก็เป็นเรื่องดีนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันมีอะไรทำในช่วงหยุดงานในช่วงโควิดล่ะ ผมก็เลยต้องออกมาพ่อกับแม่ก็คงจะบอกว่า ไปเฮ็ดนาเด้อบักนุ่ม ประมาณนั้นแหละครับ ผมไม่ได้อยู่เฉยๆ ตามที่คนบอกไว้ แต่แต่แต่ผมอยู่ที่นี่เพื่อเอ่อเพื่อทำงานใช่ไหมครับแม่ ใช่แล้วจ้า เสียงแม่เหรอเนี่ย ผมตื่นขึ้นมาเวลาหกโมงทุกวัน
มันแม่นติบักผู้ขี้มึงตื่น
สวัสดีครับยาย
สวยสวยพู้นเออหวัดดีสิไปได้แล้ว เอ้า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 
ผมผมโอ้ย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 เดี๋ยว
เอ้า
ผมตื่นมาเพื่อไปทำงาน ผมจะขี่มอเตอร์ไซค์ไป ซึ่งอ้าว ผมจะขี่มอเตอร์ไซค์ไป ขี่ไปจนถึงที่ทำงาน แต่ผมก็จะไปกับน้องนั่นแหละ แต่ว่าช่วงหยุดงานผมก็ต้องโดนใช้งาน ซึ่งผมก็จะได้มาทำเกี่ยวข้าวล่ะ ข้าวที่ยังไม่โตก็คงจะเก็บไม่ได้ ช่วงฝนตกผมก็ต้องปิดบ้านแล้วก็นอน ในตอนที่ผมทำงานอยู่ผมก็อาจจะวิ่งเข้าบ้านเพราะว่าฝนตก ผมเข้าบ้านพ่อแม่และยายผมก็อยู่แต่พ่อผมไม่อยู่แล้วผมก็ต้องได้นอน
อ้าวเฒ่าอายุสูคือเว้าอยู่ผู้เดียวนะไปเบิ่งมันดูพู้นนะ
แต่ก็นอนไม่ได้เพราะยังไม่ค่ำ เออในช่วงที่ฝนหยุดตกแล้วทุกคนก็จะออกนอกบ้าน เพื่อไปดูแล้วก็เอ่อถางหญ้าริมบ้านเพราะว่ามันรกนะครับ อืม ที่บ้านเราไม่มีหมูแต่เอ่อทำไมที่นี่มีหมู ผมก็ไม่เข้าใจ ผมไม่เคยออกในเมือง ผมอยู่ที่นี่มาหลายสิบปี ผมออกจากกรุงเทพ ผมเดินเข้าริมฝั่ง เพราะว่าผมเป็นเด็กที่นี่ ใช่แล้ว แล้ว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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนผมอยู่ไหน ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่แต่แต่ก็อาจจะดีถ้าถ้า ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนสักคนหนึ่งใช่ไหม
อ้าว
เออเออ
อันนี้ ไปเฮ็ด
ครับครับอืม
เวียกบ่ มาอิหยังอยู่นี่
ทำก็ได้
ฮึ
เออ
โอ้ เอาแล้วไปเอาข้าวออกเฮ็ดหยังหั้นน่ะมันยังบ่ใหญ่เที่ยอ้าว
เออเอออ้าอ้าว
โอ้เจอเอ้ย
กำเลยทำไมยาย
เว้าอยู่ผู้เดียวอีก
บอกอย่างนี้
พี่บ้าเนาะ
กลับมาบ้านเพื่อที่จะซักผ้า ไว้รอ แต่ก็ไม่มีผ้าให้ซัก เพราะว่ายังไม่ได้ใส่ แล้วก็ออกไปข้างนอกเพื่อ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 วิ่งเล่น ผมจะไปที่